โอ้ยข่อยละเมียเมื่อยนำสร้างเฮ็ดเฮียนในข่อยสร้างกิตติมศักดิ์ข่อยนั่นละใส่ข่อยแล่นซื้อปูนกาวมื้อนี้สามเที่ยแล้วมื้อนี้จนว่าข่อยเมื่อยจนว่าไม่ขาดจื้อหน้าข่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้โอ้ยเมื่อยคักเมื่อยแน่ซื้อเที่ยละสี่ห้าถุงบ่ว่าได้ซื้อเที่ยละถุงนี่มีลูกเป็ดตาหน้าอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้โอ้ยเจ้าว่าแนวใดจักสิว่าจะได้สร้างกิตติมศักดิ์ข่อยก็ได้โพดโพใช่ล่ะพ่อใหญ่หวันพ่อว่าปูนกาวบ่นี่พ่อว่าเจ้าใส่ข่อยแล่นซื้อปูนกาวนี่รอบละถุงละถุงอยู่นี่สามเที่ยเราจนไม่คาดจื้อหน้าเขาได้แล้วนี่เจ้าเราก็เป็นบ้ากับเพราะว่าเที่ยละสามถุงให้มันแล้วเที่ยเดียวข่อยแล่นซื้อสามเที่ยแล้วมื้อนี้โอ้ยรอบละถุงละถุงวะนี่มี
นี่แหละมันดีเบารถ
โอ้ยเบารถพะนะเจ้าก็สร้างเว้าเนาะแหงไปนี่
บ่บ่
ว่ามันแหงติถึกถึกไล่บ่นี่คือจะได้นี่
โอ้ก็บ่ถึกจะได้เนาะ
ฮะ
ถือกับมึงละนั่น
ถึกมันบ่
ถือเดี๋ยวเอากลับไปได้
เอากลับแนวใดอีก
กลับได้ไหม
เว้ยสิมากลับแนวใหม่จะได้อีกโอ้ยใส่ข่อยซื้อปูนกาวมื้อนี่สามเที่ยเที่ยละถุงละถุงว่านี่จนแม่ค้าจื้อหน้าขอได้จนพนักงานโจมข้างในจนแล้วว่าพ่อว่าถุงนี่เพิ่นว่าคันบ่พอเจ้าอย่ามาอีกเด้อข่อยอยากอายคนพะนะคนละนายหลาย
เอาแต่ละมันนี่เขาได้หูจักเนี่ย
ฮู้จักได้เขาจื้อหน้าได้พอแห้งแล้วจื้อหน้าเขาได้พอแห้งแล้ว
เออละมันดีแล้วบัดนี้
โอ้ยข้อยก็งึดเจ้าคือกัน
โอ้ยปวดเอวเลยกู
งานเจ้าคือหลายแต่ข้อยก็งึดหม้องนี้ล่ะผู้ใดจ้างต้องได้ต่อคิวอีกต่างหากโอ้ยพ่อใหญ่หวันคือเมียนำเจ้าติ
โอ้ย
ละนายหลาย
กินกาแฟก่อนบัดนี้
กาวสามถุงน้ำมันรถแพงกว่าปูนขาวอยู่กี่ไปกี่ไม่
แพงกว่าน้ำน้ำมันรถแพงกว่าปูนกาวเลยเดี๋ยวนี้โอ้ข้อยงึดเจ้างานหลายอีหลีเจ้าข้อยงึดเจ้างานเจ้าคือหลายแต่เดี๋ยวนี้บ้าจังซี่ล่ะพี่น้องสร้างกิตติมศักดิ์คันผู้ใดสิจ้างเราก็จังซี่ล่ะเป็นจังซี่แต่ไหนเด้เออเสียก็โลดซื้อหวันเด้อพ่อใหญ่หวันซื้อแล้วจื้อให้แม่นคันซื้อแนวอื่นแสดงว่าหวันของปลอมนี่หวันของแท้เสียก็โลดเนาะ